สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวิมลศรีรัตน์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทะ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานปีงบประมาณ 2566 ปีงบประมาณ 2566 ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทะ ได้จัดทำแผนการดำเนินงานร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ทะ มีการจัดทำโครงการส่งเสริมการอ่านและการพัฒนาการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทะ สู่ชุมชน และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต โดยมีการพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซม ทั้งภายในและภายนอกห้องสมุด เพื่อให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้มาใช้บริการ และได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันสำคัญต่างๆ โดยมีการจัดบอร์ดนิทรรศการให้ความรู้ และยังสามารถบันทึกการเรียนรู้ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ กิจกรรมลงนามถวายพระพร กิจกรรมยอดนักอ่านพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยให้นักศึกษาสกรอำเภอแม่ทะ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังสามารถนำไปใช้เป็นคะแนน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อีกด้วย กิจกรรมบรรณสัญจร หนังสือมือสอง ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทะ ได้มีการประชาสัมพันธ์การรับบริจาคหนังสือให้กับประชาชนอำเภอแม่ทะที่สนใจ ผ่านการจัดรายการวิทยุทุกวันพุธ กับรายการสกรเพื่อนเรียนรู้ คลื่นวิทยุ FM 88.25 เมกะเฮิรตซ์ และผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ร่วมกับโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ทุกครั้งที่ไปดำเนินการจัดกิจกรรม ทำให้มีผู้สนใจบริจาคหนังสือเป็นจำนวนมาก โดยสามารถนำมาบริจาคได้ทั้งห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทะ และกศน.ตำบลทั้ง 10 ตำบล และนำหนังสือที่ได้มามอบให้กับครูกศน.ตำบล เพื่อไปใช้บริการหมุนเวียนให้แก่บ้านหนังสือชุมชน และนำไปให้บริการสำหรับรถอ่านฉัน เพื่อมอบให้กับประชาชนที่สนใจ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่กับรถอ่านฉัน เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งได้มีการร่วมจัดกิจกรรมกับครูกศน.ตำบลทั้ง 10 ตำบล และหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ โดยนำรถอ่านฉันให้บริการพร้อมสื่อหนังสือที่ได้รับบริจาคจากโครงการบรรณสัญจรนำไปมอบให้กับผู้ที่สนใจ และการจัดทำแผ่นพับให้ความรู้ และนำไปให้บริการส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับการสร้างอาชีพของครูกศน.ตำบลทั้ง 10 ตำบล เพื่อให้ความรู้และยังสามารถกระตุ้นความสนใจ การเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ผ่าน QR Code แนะนำการให้บริการอ่านออนไลน์ผ่าน QR Code ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทะ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับครูกศน.ตำบลทั้ง 10 ตำบล โดยนำหนังสือจากกิจกรรมบรรณสัญจร มอบให้ครูนำไปหมุนเวียนที่บ้านหนังสือในพื้นที่ของแต่ละตำบล และได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับครูกศน.ตำบล อาทิเช่น กิจกรรมอ่านสร้างอาชีพ กิจกรรมสนุกอ่านสนุกทำนำไปใช้ กิจกรรมเรียนรู้คุณค่าของผักนานาชนิด กิจกรรมหนังสือออนไลน์ เป็นต้น กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ห้องสมุดสำหรับชาวตลาดของอำเภอแม่ทะ จัดตั้งอยู่ที่ตลาดสดบ้านน้ำท้งหมู่ 1 ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง และได้มีการจัดกิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาดนัดอนามัย ทุกวันพุธ ให้บริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ สื่อออนไลน์ กิจกรรมอ่านสร้างอาชีพ กิจกรรมสนุกอ่านสนุกทำนำไปใช้ กิจกรรมอ่านสร้างสุข และกิจกรรมยุวทูตเกษตรน้อย เป็นต้น จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมา ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทะ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านสร้างอาชีพ ร่วมกับครูกศน.ตำบลทั้ง 10 ตำบล และได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมจัดกิจกรรมเป็นอย่างดี จึงได้มีการจัดทำเป็นนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ทำเป็นกล่องความรู้กินได้ โดยการนำใบความรู้ที่ดำเนินการจัดกิจกรรมในปีที่ผ่านมานำมาทำเป็นกล่องความรู้ เพิ่มการเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจในการศึกษาแต่ละอาชีพที่ดำเนินการจัดกิจกรรมในปี 2566 ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทะ ขอขอบคุณค่ะ